ที่พี่ยืนอยู่ เฮ้ย มันคือจุดเดียวกับที่โมเน่เคยยืนเลยนะ จิตรกรระดับโลกยืนจุดเดียวกับพี่ ห้องต่อมาคือโมเน่ bedroom หรือห้องนอนของโมเน่นั่นเอง แต่ที่มันสุดยอดคือวิวริมหน้าต่าง ขนาดคุณแม่ปานียังมองดูอยู่นานเลย
ทำอะไรคะ
มองวิวที่โมเน่ดูอยู่ทุกวันค่ะ
วิวเดียวกับโมเน่เลยนะ
ใช่ฟินเลยค่ะ
ฟินจริง ๆ ด้วย ทุกคนลองดูด้วยตาตัวเองดูสิ ห้องต่อมาคือห้องทานอาหารเป็นสีเหลืองตัดกับกรอบรูปสีดำ
ซึ่ง
นี่มันเหมือนหลุดออกมาจาก Pinterest เลย warp ต่อมาเข้าห้องครัว อย่างกับคนละโลกกับห้องเมื่อกี้ เป็นสีโทนฟ้าคั่นด้วยกระเบื้องสีน้ำเงิน สวยงามและลงตัวมากๆ เมื่อดูบ้านจนทั่วแล้วเราจะไปต่ออีกฝั่งหนึ่งเลย สวนสไตล์ญี่ปุ่นที่เป็นที่มาของซีรีส์ภาพสุดดัง Water Lily เดินเข้ามาเราก็จะพบกับสวนต้นไผ่ซึ่งตรงเนี้ยทำให้รู้สึกถึงความเป็นญี่ปุ่นอย่างมากเลยเดินต่อไปอีกสักพักเฮ้ย
ไผ่ เมื่อ พัก
เราเจอสะพานสีเขียว สะพานนั้นเองภาพวาดชื่อดัง
ใน
Water Lily และแน่นอนไม่รอช้าเบลล่ารีบเข้าไปชื่นชมบรรยากาศเปรียบเสมือนยืนอยู่บนภาพวาดเลยนะเนี่ย
และ เบ เปรียบ